แพนดี้นะคะเป็นคนที่ทำงานนะคะ เยอะมาก ทั้งการใช้สายตาใช้สมองในการทำงาน รวมถึงอายุเริ่มมากขึ้น กระดูกและข้อของเราก็จะมีการเริ่มเสื่อมแพนดี้จะต้องหาอาหารเสริมที่ดูแลเราครบจบเลยค่ะ กับ D Black Sesame Oil ตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดงาดำเข้มข้นจากประเทศเยอรมัน มีสารเซซามีนกว่างาดำไทยถึง สอง เท่า สกัดเย็นระดับโมเลกุล ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดีมากเลยค่ะ เอามาในรูปแบบ softgel แบบนี้นะคะ แพนดี้จะทานนะคะ ทุกวัน สอง เม็ดก่อนนอน ในรูปแบบ softgel ของเขาแบบนี้แพนดี้ชอบมากๆ เพราะว่าเขานะคะจะดูดซึมง่ายมาก ไม่มีสารตกค้างในร่างกายของเราด้วยค่ะ ที่สำคัญนะเขาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเสริมสร้างในเรื่องกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น และกระดูกพรุน และยังมีโอเมก้า สาม หก เก้า ช่วยบำรุงสมองสายตา และการดูแลระบบประสาท และยังช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการทำให้เราได้นอนหลับลึกขึ้นด้วยเลยค่ะแค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้น